สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ลูกค้า วันนี้หนูจะมารีวิวรถไถเริ่มต้นที่ 165,000 บาท ไม่ว่าจะเป็น 34 36 45 นะคะ 40 47 47 SP หรือว่าเป็นจอห์นเดียก็มี เริ่มต้นที่ 165,000 บาทนะคะ มาเริ่มคันแรกเลย คันนี้เป็น L4708 L4708 พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า รถเก็บสภาพพร้อมใช้งานหมดแล้ว เครื่องดีเกียร์ดี จดทะเบียนปี 2555 ยางดีสี่เส้น อุปกรณ์ได้สองชิ้นนะคะ เป็นใบดันดินหน้ากับผานพวนผานหลัง ผานจะเป็นผาน DH 246F นะคะ คันนี้เก็บสีช่วงล่างนะคะ ลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ 339,000 บาท อุปกรณ์ได้สองชิ้นนะคะ คันต่อไปจะเป็นคัน 45 DI นะคะ ใครที่ชอบ 45 นี่ มาเลย คันนี้เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้ 45 DI เล่มชุดโอนครบนะคะหนูไม่แน่ใจว่ามันปีไหน เพราะว่ารถเยอะเราจำไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ก็ inbox มาได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดไปให้ดู คันนี้ 45 DI ยางดีสี่เส้นนะคะ ขายตามสภาพเครื่องดีเกียร์ดีกอไฮดรอลิกดีนะคะ ไม่มีควันไม่มีไอ คันนี้ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะลูกค้า 219,000 บาทค่ะ ยางดีสี่เส้นค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้ติดจองแล้วค่ะ เป็น36 SP เดี๋ยวไปคันต่อไปเลย <laughs> คันนี้จัดส่งลูกค้าประมาณวันที่ 5 เช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว เครื่องอัดฟางเราก็มีนะคะ เครื่องอัดฟางขายอยู่ที่ 390,000 บาทถ้วน 390,000 บาทถ้วนนะคะ มีรีวิวการอัดให้ดูนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็ไปอัดมาเพิ่งเสร็จ เครื่องอัดฟางคันนี้ก็ออกปี 2564 นะคะ 2564 พร้อมใช้เลยค่ะ ลูกค้าพร้อมใช้แล้วเช็คพร้อมใช้งานทุกอย่างแล้ว อย่างดีด้วย มาคันต่อไป คันนี้ติดจองแล้วค่ะ 47 SP คันนี้ขายตามสภาพ 36 SP ใครที่ชอบราคาย่อมเยานี่ มาเอาได้เลย ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ได้ <coughs> อุปกรณ์ได้3ชิ้นค่ะ ขายตามสภาพ น่าจะเป็นปี58 59หนูก็จำไม่ได้ น่าจะเป็นปี58ค่ะคันนี้ ปี58 2558คันนี้อุปกรณ์ได้3ชิ้นค่ะ จะเป็นพานพวน ใบดาดินหน้า แล้วจะเป็นโรตารี่ คัดไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้า คัดไม่เคยตัดเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,132 ค่ะ ชั่วโมงจริง เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องไม่เคยทำ แต่ยางมันจะล้นๆ ราคาคันนี้อยู่ที่ 295,000 บาทค่ะ ขายตามสภาพ 295,000 บาทนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะ 295,000 บาท ขายตามสภาพค่ะ หรือว่าจะให้ทางร้านเช็คให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ทางร้านไม่มีเวลาด้วย อันนี้จอห์นเดีย จอห์นเดียคันนี้นี่ปี 2564 ปี 64 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ประมาณ 400 ค่ะ 480 487 ยางดี4เส้น รถสวยมาก รถใหม่เลยแหละ <laughs> ซินคัดไม่เคยแกะไม่เคยตัด จอห์นเดียคันนี้เนี่ยได้3อย่างนะคะ ลูกค้า ได้3อย่าง ฟิล์มตัวนี้ยังไม่เอาออกเลย เห็นไหม ได้3อย่างจะเป็นโรตารี่ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท 529,000 บาทค่ะ คันต่อไปเป็น36ค่ะลูกค้า36นี่ก็คันนี้ก็ขายถูกๆไปเลยขายตามสภาพแต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีเพราะว่าร้านไม่มีเวลาเช็ค แต่ถ้าให้เช็คให้ก็ อีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าให้เช็คให้ก็อีกราคาหนึ่งก็จะเช็คก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คกรองไฮโดรลิกนะคะลูกค้า คันนี้อุปกรณ์ได้2อย่าง อุปกรณ์ได้2อย่างราคาอยู่ที่ 265,000 บาท 265,000 บาทรถไม่เคยเก็บสีนะคะ ยางดีสีเส้น หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว คันนี้จะเป็น36 FT ค่ะลูกค้ายางดีสีเส้น ฝาครอบปิดได้นะ <laughs> แต่ว่า ไม่ได้ปิด ยางดีสีเส้นรถสวยค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท 329,000 บาท ราคาต่อรองได้ทุกคันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดียางดีสีเส้นเลย คันนี้ก็จะเป็น L40 L40 คันนี้เนี่ย อุปกรณ์ ได้2อย่างค่ะลูกค้า อุปกรณ์ได้2อย่าง ราคาอยู่ที่360,000 เอ้ย385,000 บาทค่ะ 385,000 บาท ยางดีสี่เส้นนะคะเครื่องดีเกียร์ดีคลัตช์ซินไม่เคยแกะไม่เคยตัดเลย หลังคาไม่แตกด้วย ตอนนี้กำลังเช็คค่ะติดจองแต่ว่าคันนู้นจะเป็น L34 แต่ว่ากำลังเช็คราคาอยู่ที่ 165,000 บาท ราคาอยู่ที่ 165,000 บาท คันนี้ 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาท คันนี้ก็ 329,000 บาท นะคะ 40 ก็จะเป็นราคา 389,000 บาท รถเครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะคะ ลูกค้าทางร้าน รับประกันเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คสภาพพร้อมใช้งานติดจองไปบ้างนะคะ ปีใหม่นี้ก็ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ก็เดี๋ยวเอามารีวิวลง YouTube ก่อน นะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0806110653 ย้ำนะคะลูกค้า 0806110653 รถอยู่อำเภอวาปีปทุมค่ะ จังหวัดมหาสารคาม มาดูมาชมได้นะ แวะมาชม แวะมาเยี่ยมมาเยือนกันได้นะคะ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกทีนึง ถ้ารถเช็คพร้อมใช้งานแล้วก็ไม่เป็นสภาพแบบนี้ค่ะ ก็จะสวยเลย อยากให้เก็บสีช่วงล่างไหม หรือว่า ทำอะไรบ้างตำหนิลูกค้าไม่ชอบตรงไหน ทางร้านทำให้หมดค่ะ ทางร้านส่งฟรี300 กิโลนะคะ ส่งฟรี300 กิโล อุปกรณ์ พวกโรตารี่อย่างนี้ก็มีให้เลือกนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์โรตารี่เยอะข้างหน้า <laughs> เยอะมากเลย ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหนูไปไล่รีวิวให้ รถเกี่ยวก็มีค่ะลูกค้า แต่ว่ารถเกี่ยวอยู่ข้างนอก ถ้าเดินไปมันจะใช้เวลานาน รถเกี่ยวก็จะเป็นกระสอบ กระสอบก็จะขายอยู่ที่ราคา 285,000 บาท 285,000 บาท รถปี 57 ค่ะจดทะเบียนปี 57 ร้อย DC 105X ก็มี DC 105X นี่จะเป็น ราคาอยู่ที่ 680,000นะคะ 680,000 บาท เช็คพร้อมใช้งานแล้วนะคะพร้อมใช้รถจดทะเบียนปี 2559 ลอตเตอรี่ผ่านพวนก็เริ่มต้นแค่หลักหมื่นนะคะ ก็ หนูก็ มารีวิวให้ลูกค้าเท่านี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆแล้วหนูรีวิวให้เป็นคันดีกว่า นะคะ ก็ ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชม มาแวะมาเยือนกันบ้างนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ